สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้จะมาจ่ายบิลค่าโทรศัพท์ผ่าน Shop Genix นะคะ กดเข้าไป Shop Genix ได้เลย โดยการจ่ายบิลเหล่านี้เราจะจ่ายผ่าน Shopee ค่ะ กด continue to app นะคะ แล้วก็จากนั้นนะคะ ก็กดตรงคำว่า จ่ายบิลค่ะ ใน Shopee ได้เลยนะคะ กดจ่ายบิลโทรคมนาคมค่ะ เป็นสินค้าดิจิตอลไก่จะใช้ AIS แบบเติมแบบรายเดือนค่ะ ใส่เบอร์โทรศัพท์แล้วกดตรวจสอบบิลได้เลย กดชำระเงินนะคะ อันนี้ก็จะเชื่อมต่อการจ่ายเงินกับ K-Mobile Banking นะคะ มันก็จะเชื่อมกันโดยอัตโนมัติแบบนี้ค่ะ กดยืนยันการจ่ายเงินแล้ว Shopee ก็จะลิงก์ไป K Plus อัตโนมัตินะคะ นี่เลยค่ะ กดชำระเงินเรียบร้อยแล้วค่ะ เท่านี้เองเราก็จ่ายชำระค่าบริการค่าโทรศัพท์รายเดือนได้แล้ว หลังจากนั้นนะคะ point เหล่านี้ก็จะไปเด้งใน Shop Genix